สวัสดีครับ อี พี นี้ก็มาสอนเสียง sync sound ประมาณนี้ครับ แล้วก็ vocal bass เสียง sync sound ก็จะเป็นเสียงที่อะไรอะเป็นพื้นฐานที่ควรจะฝึกไว้ครับ ถ้าเกิดอยากจะฝึก beatbox ก็เสียงนี้ครับ เป็นเสียงพื้นฐาน วิธีการทำคือทำปากออกเสียงตัว O ครับ O แล้วก็ให้ปากมันมีรูเล็กๆอะครับ แล้วก็เหมือนจะไอครับ แบบทำเบาๆครับ แล้วมันจะได้ยินเสียงแบบที่คอมันจะ มันจะแบบแคลกนิดหนึ่งครับ แล้วก็ลูกตัว O ทีนี้พอได้สองขั้นนี้แล้ว ต่อไปลูกตัว O กับ I ขั้นที่สามคือใช้เสียงหลบครับ เสียงหลบคือเสียงที่มันเสียงที่เวลากรีดอะครับ ที่ไม่ได้พูดปกติ แล้วมันจะยากตรงให้ให้จุดที่เราคล้ายๆเสียงไอครับ แล้วมันไปโดนรูปปากที่มันเป็นพอดีกับให้มันเกิดเสียงนะครับ อันนี้ก็จะยากนิดนึงแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็เสียง vocal bass วิธีการทำคือเสียงประมาณนี้ วิธีการทำคือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปากรูปตัว O แล้วก็เสียงเหมือนจะคากเสลดครับ เสียงคากเสลดแล้วก็ใส่เสียงหลบไป แล้วก็เอาปากรูปตัว O แล้วก็อันที่สองเสียงคากเสลดกับเสียงหลบรวมกันสามอย่างนี้ ก็ ประมาณนี้ครับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับที่ รับชม